ไรเดอร์บอกหัวจะปวด
ครับ
ไม่รู้จะทำยังไงปกติเนี่ยนะคุณผู้ชมมันจะมีข่าวประมาณแบบว่ามีไรเดอร์เอาของไปส่งอ่าแล้วก็คนที่รับของรู้สึกว่าของมันไม่ตรงปก
ครับ อา
ไม่ชอบเลย ไม่มั่นใจเลย ขอแกะดูหน่อยได้ไหม
อืม ครับ
อ่าส่วนมากก็จะเป็นประมาณนี้
ครับ
ได้หรือไม่ได้ก็ว่ากันไปหรือว่าเขาจะติดต่อไปที่คนที่ส่งของมาว่าอนุญาตให้แกะหรือไม่ใช่ไหมแต่ว่ารายนี้เนี่ยนะฮะไรเดอร์บอกไม่ไหวจริงๆเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยนอกจากจะขอแกะแล้วเนี่ยยังมองว่าผมอะ
ครับ อา เออ
เหมือนมีเอี่ยวกับพวกที่เคยโกง
อ้าว
ที่นี่
ครับ
คือเคยสั่งของมาแล้วของไม่ตรงปก
เออ
ก็ว่าผมต่างๆนานาสาเสเทเสีย
ครับ
นะฮะเอาลองชมกันหน่อยดีกว่าเชิญครับ
คือมันไม่เกี่ยวกับพวกผมอ่ะคืออย่างพวกผม
คุณเกี่ยว คุณไม่เกี่ยวคือคุณมาส่ง คุณก็เกี่ยวตรงนี้
งั้นต่อไปพี่ก็ไม่ต้องสั่งของครับคือถ้าพี่ไม่ให้พวกผมมาส่งนะ
ไม่ได้ไม่ได้ ผมมีสิทธิ์สั่งทำไมคุณจะห้ามอะไรไม่ให้ผมสั่ง เออ
อ่า อยู่กับน้องคนส่งเขาไหมครับ
ใช่
อ่า เอาโทรศัพท์ให้เขาเลยง่ายๆ เดี๋ยวเปิดกันดูหน่อย
อ่า
อ่านี่ถ้าพี่โทรคุยต้องฮัลโหลครับพี่
อ่าอ่าอ่า เออ มันต้องอย่างนี้อะแฟร์ๆหน่อยผม
ฮัลโหลครับวันนี้น้องคนส่งแบบนะ
ใช่ครับ
เออ
อ่าง่ายง่ายๆนะน้องลูกค้าเคยโดนหลอกเขากลัวไม่เป็นตามที่สั่ง
ครับ ครับใช่
อืม
ข้างในจะเป็นสว่านเป็นสว่านน้องเคลียร์ตังค์เลย
ใช่ ครับ
มีปัญหาอะไรโทรหาพี่พี่รับผิดชอบให้
ครับ ครับ
คนถ้าสุจริตนะนะเขา
ไรเดอร์เซ็งนะเนี่ย
อืม
เขา
ผมมาสุจริตพี่
โอ้คุณเนี่ย
โอ้ผมส่งของมา
คุณเอาขึ้นไปเลยไปไปไปเอากลับไปเลย
อ้าว
เอ้า
โอ้แม่
แล้วพี่อะไรอ่ะ
นะคุณนะคน
ผมควรอะไรพี่ผมก็บอกกับพี่ดีๆ
เออ
คือมันไม่เกี่ยวกับพวกผมอ่ะคืออย่างพวกผม
คุณเกี่ยว คุณไม่เกี่ยวคือคุณมาส่ง
เนี่ยคุณผู้ชมดูภาพสิ
เออ
ถ้าคุณผู้ชมเป็นไรเดอร์
เออ
คุณผู้ชมจะทำยังไง
ก็หน้าที่ผมแค่มาส่งของ ส่งพัสดุให้
แต่คุณลุงแกไม่ยอมเนื่องจากว่าฮะคุณผู้ชมคุณลุงแกเคยโดนโกงมาก่อน
เออ ครับ
เอาของมาส่งไม่ตรงปกอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้น
อืม ครับ
สุดท้ายคุณลุงเลยมองว่าไรเดอร์เนี่ยน่าจะมีเอี่ยว
อา ไปฮั้วกันหรือเปล่า?
กับ กับพวกที่เคยโกงแก
เออ
เออแล้วเนี่ยมาขอแกะไม่ยอมให้แกะเนี่ยพวกเดียวกันแน่ๆเลย
ครับ
ลุงมองแบบนี้เลยไรเดอร์บอกเอาจริงนะครับคุณลุงผมมีหน้าที่มาส่งอย่างเดียวจริงๆแกะได้หรือไม่ได้
ไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกว่า หรือไม่ได้
ของข้างในคืออะไรบางทียังไม่รู้เลยเออขอให้มาส่งก็มาส่งนะฮะสุดท้ายให้ไรเดอร์คุณผู้ชมครับจะต้องโทรไปทางผู้ที่ส่งของมาบอกอนุญาตให้แกะไหม
ครับ เออ ครับผม อืม
คุณลุงแกไม่ยอมจริงๆเออทางนู้นนะฮะทางต้นต้นที่ส่งของมานะเขาบอกโอเคแกะเลยแกะเลยเดี๋ยวลุงชอบไม่ชอบไงเดี๋ยวเดี๋ยวว่าอีกทีแล้วกัน
ครับ อา เออ ครับ
แต่ว่าลุงก็ยังอารมณ์เสียอย่างคุณผู้ชมเห็นไหม
เออ
เขวี้ยงของทิ้งอ่ะ
เออ
เออเพราะว่าอะไรเพราะระหว่างที่แกแกะของไปแกก็บ่นไปด้วย
ครับ เออ
แกก็ต่อว่าไปด้วยพี่ไรเดอร์อ่ะคือเขาแบบว่าคือเขาคงคุมอารมณ์ประมาณหนึ่งแล้วแต่สุดท้ายก็คงแบบก็คงทนไม่ไหวอ่ะมันก็เลยมีต่อล้อต่อเถียงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะสุดท้ายลุงเลยเขวี้ยงของทิ้ง
ครับ เออ อา ครับผม อืม
อ่านะฮะแต่เรื่องนี้จบยังไง
อืม
จบลงตรงที่ว่าพอคุณลุงแกะของเสร็จแล้ว
ครับ
คุณลุงก็ยอมจ่ายเงิน
อ้อ โอเค
เพราะว่าของตรงปก
ตรงปก
อ
อ๋อโอเค
ืม เอ อแต่ว่าเนี่ยคือไรเดอร์เนี่ยเขาก็เอามาโพสต์ทางเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เขาก็เลยมาโพสต์ทีหนึ่งว่าคือเอาจริงอ่ะมันแบบ
ครับ
มันต้องแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยเนาะ
อา
เออแล้วก็เห็นใจกันหน่อยนึงเพราะว่าอาชีพเขาก็ชัดเจนอยู่ก็คือไรเดอร์มีหน้าที่รับของมาส่ง
ครับ อา
ส่งของเสร็จก็คือจบ
อืม
เออจะไปบอกว่าเขามีส่วนได้ส่วนเสียหัวกับทางร้านค้าเนี่ย
กับร้าน อันนี้ไม่น่าใช่
มันมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่กับไรเดอร์
ครับผมอืม
นี่แหละนะฮะก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์
นะครับ แต่ว่าเอ๊
ให้ชมกัน
อันนี้ผมก็แปลกใจนิดหนึ่ง เพราะว่าหลัก ๆ เองเดี๋ยวนี้เนี่ยทุกแอปพลิเคชันไม่อ่าถ้าสมมุติว่าคุณลุงสั่งผ่านแอปพลิเคชัน
อืม อืม ครับ
นะครับ ซึ่งสินค้าเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้ามันไม่ตรงปกจริง ๆ มันเคลมได้
เออแต่อย่างที่บอกคือเราไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้
ก็เลยเออ ครับ
คุณลุงโดนหลอกหรือโดนโกงอะไรมา
เออ ครับ
แล้วอาจจะคืนไม่ได้หรือเปล่า
เอออาจจะเป็นไปได้
อาจจะไม่มีการแกะก่อน
เออ
แล้วลุงมาแกะที่หลังในบ้าน
ครับ
แล้วก็เลยฝังใจจำ
เออ
ว่าเอ้ยโดนหลอกโดนหลอกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ครับผม ก็เลยน้อยใจ
นะฮะ
ก็เลยเป็นปัญหาอย่างงี้ที่มันเกิดขึ้นนะครับ
เออ จำฝังใจอ่ะ อืม
อา